ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่โปรแกรม Keynote ค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปที่เครื่องหมายบวกเพื่อที่จะสร้างชิ้นงานนะคะ เลือกชุดรูปแบบค่ะ เมื่อได้หน้าต่างแบบนี้แล้วนะคะ ให้ทุกคนเลือกสีขาวพื้นฐานค่ะ จากนั้นทำการลบแท็กข้อความออกนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการทำชิ้นงานนะคะ เสร็จแล้วไปที่จุดสามจุดเพื่อทำการตั้งค่าเอกสารค่ะ เลือกตั้งค่าเอกสารไปที่ขนาดสไลด์นะคะ จากนั้นไปกำหนดขนาดเองนะคะ เพราะว่าในการทำสื่อเนี่ยเราจะทำแบบ เอ สี่ แนวตั้ง ความกว้างนะคะจะเป็น สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ความสูง สองเก้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ กดเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นเขาก็จะขึ้นตัวอย่างให้ เมื่อเราพอใจแล้วเนาะ ให้เรากดเสร็จสิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปเราจะสร้างโครงของลูกบอลนะคะ ให้ไปที่ปุ่มบวก แล้วก็เลือกรูปเลขาคณิต จากนั้นเลือกวงกลมเนาะ ทำการขยายวงกลมจนกว่าทุกคนจะพอใจนะคะ ขนาดเนี่ยขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่นะคะ ทำการเปลี่ยนสีพื้นหลังให้เขาเป็นสีขาว เนื่องจากว่าเราเนี่ยจะเก็บขอบเข้าไปนะคะ ทำการเพิ่มขอบให้เขานิดนึง จากนั้นไปเลือกที่รูปห้าเหลี่ยมนะคะ ทำการขยายรูปห้าเหลี่ยมนะคะ ให้เท่ากับวงกลมเนาะ แล้วก็เปลี่ยนพื้นหลังของรูปห้าเหลี่ยม รอบนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสีธรรมดานะคะ สีเนี่ยเลือกตามที่ต้องการได้เลยค่ะ อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วเนาะ ให้ทุกคนไปเลือกวงกลมอีกหนึ่งวงนะคะ เพื่อที่จะมาทำเป็น อ่า ที่ใส่ข้อความนะคะ และทำการเปลี่ยนพื้นหลังของวงกลมนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการอ่านข้อความค่ะ ใช้เป็นสีขาวแล้วกันเนาะ จากนั้นทำการเพิ่มเงาให้เขานะคะ โดยเลือกได้ตามใจชอบว่าเราเนี่ยอยากให้เขาเป็นเงาแบบไหนนะคะ ต่อไปนะคะจะมาถึงขั้นตอนการตกแต่งเนาะ การตกแต่งเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะทำสื่อเรื่องอะไรนะคะ โดยให้ไปที่ปุ่มบวก จากนั้นเลือกรูปภาพเนาะ รูปภาพเนี่ยเลือกมาจากคลังรูปภาพที่เราได้ไปเซฟไว้แล้วนะคะ อันนี้จะทำเป็นธีมของอ่าผลไม้เนาะ เมื่อได้รูปมาแล้วเราก็นำไปวางแบบที่เราคิดไว้เลยนะคะ จะเห็นว่าไอ้เจ้าปลายของกังหันนะคะ มันจะเข้าไปในวงกลมเนาะ เราก็ทำการ จัดเรียงเขาไปไว้ข้างหลังโดยไปที่รูปแปลงนะคะ จากนั้นไปที่จัดเรียงเนาะ แล้วก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ตามที่เราต้องการให้เขาอยู่เลยนะคะ จากนั้นนะคะเพิ่มรูปต่อไปเรื่อยๆเนาะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตกแต่งเสร็จนะคะ อ่ะมาถึงขั้นตอนของการหมุนรูปเนาะให้ทุกคนทำการขยายให้เป็นรูปใหญ่ๆก่อน จากนั้นใช้มือสองมือนะคะ หมุนเขาไปในทิศทางที่เราอยากให้เขาไปนะคะ การตกแต่งเนี่ยค่ะก็จะขึ้นอยู่กับการ create ของแต่ละคนเนาะว่าเราจะตกแต่งเขาแบบไหนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นแบบง่ายๆเนาะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำการจัดกลุ่มเขาด้วยกันนะคะ โดยการที่แตะที่รูปทุกรูปนะคะ แล้วก็กดที่คำว่าจัดกลุ่มเนาะ เวลาที่เราเคลื่อนย้ายเขาหรือคัดลอกเขาเนี่ย เขาก็จะไปทั้งรูปแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่จะเพิ่มหน้ากระดาษเนาะ ให้ทุกคนไปที่ปุ่มบวกด้านล่างนะคะ เลื่อนไปที่ว่างเปล่านะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องลบแท็กข้อความอีกนะคะ ไปที่รูปแรกนะคะ ทำการคัดลอกรูปทั้งสองมาเลยนะคะ จากนั้นกดวางค่ะ นะเขาก็จะมาพร้อมกันทั้งสองรูปนะคะ แบบนี้ทำไปเรื่อยๆจนครบ สิบสอง รูปนะคะ ก็จะได้ลูกบอลแบบนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ